เอาล่ะกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมอริสคิดเองนะผมกับ Stick of Titan ไม่รีรอไปเล่นกันเลยครับผม ด่านนี้ ตาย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 มันจะกินคนแล้วมันจะกินคนแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มันจะกินคนแล้วมันจะกินคนแล้ว ข่วย เอ้า อะไรอ่ะโอ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ยกูกดโดนอันนี้อีกแล้วเหรอ ไอเทคแรกกูก็กดโดนอันนี้กูก็ยังกดโดนอีก เร็ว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  เร็ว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  Oh my god เร็ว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  มันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว คุย กูตาย แอะ เย้ แนว คุณผมมาช่วยแล้วผมจะช่วยคุณเองย่า ไททันแม่งก็เยอะเหลือเกินว้าวผมจะช่วยคุณเองทำไมไททันตัวเล็กแม่งอึดกว่าไททันตัวใหญ่อีกวะ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันมาใกล้แล้วมันมาใกล้มันมาใกล้มันมาใกล้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยไม่ได้แล้ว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 จังหวะนี้จังหวะนี้ ต้องต้องต้อง เร็วเร็ว Yes วู้ฮู้ เจ็บคอ เอาล่ะ วิธีการเล่นด่านนี้นะผมมีง่ายๆเลยเปลี่ยนเป็นหอกสายฟ้าแล้วจากนั้นก็อันนี้แน่กูหลอกมึงผมจะหลอกไอ้กาเลียสให้มันขึ้นไปบนฟ้าแล้วผมก็จะลงมาเสร็จปุ๊บมันก็จะไม่โดน แล้วทำไมมันกระโดดสูงอยู่วะน่ะเอา คุย คุย เอ้าเอ้า เอ้า อะไรวะเนี่ย ยังไม่ตายยังไม่ตายงั้นก็ยิงไปเรื่อยๆนั่นแหละครับผมยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆอ่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นดาบอีกทีนึงแล้วก็อย่างนี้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 ไม่มันจะโจมตีคุณไม่ได้เพราะผมเพราะคุณกำลังโจมตีมันอยู่นี่เห็นไหมคุณกำลังจะจับพุ่งใส่มันอยู่มันก็จะโจมตีคุณไม่ได้มันยังไง ชะชะชะฮ่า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  เป็นไงล่ะไอสัตว์ประหลาด อิสระทรุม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  ทรุมทรุมทรุม Trolling Boulders อืม อ๋อ อันนี้เคยเล่นแล้ว แต่ผมอยากหาอีด่านที่มันผมได้เป็น เอ่อ ในด่านเล็กๆ เมื่อกี้อะไรอ่ะทำไมมันสั่น เอ๊ะ ผมคิดไปเองหรือเปล่า เมื่อกี้มันได้ยินมันสั่นจริงๆนะปริง เอ๊ะ หรือว่ากูคิดไปเอง ฮะ ไม่รู้ ไม่ชี้ ไม่รู้ ไม่ชี้ control คืออะไรวะ อ๋อ วิ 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 อะไร คนตรงนั้นน่ะ เออ เออ เต็มเต็มหัว อันนี้มึงก็ไปด้วย อันนี้ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด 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 เฮ้ มันมีด่านอีกด่านหนึ่งอะที่มันปาหินใส่ทหารนะ ผมไม่รู้มันคือด่านไหนนะ มาก่อนกันแมนอะ มันมาก่อนด่านกันเมน The Big One อันนี้มันจะคล้ายๆ Squid Game กับผม Stop ตาย สามนิ้วกูช้าไปหมดแล้ว ว้าว เย่ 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 อืมฮึ Run away คืออะไร อ๋อ อันนี้ด่านนี้ผมชอบมาก อ่ะ เอาไปเยอะๆ เอาไปเยอะๆ เอาไปเยอะๆเพื่อน คุย ยิงแม่ง ไม่ได้อีก เออ เออ มันยิงมาเพื่ออะไรวะเนี่ย ยิงเพื่อ กูจะยิงทำไมเนี่ย เออ เอ้า อ๋อ มันทำอย่างนี้ได้ อ๋อ ลืมเลยอ่ะ นี่ เป็นยังไงล่ะมึง นี่ ไอ้เชี่ย เชี่ยแม่ง เฮ้ย วิ่งแล้วเว้ยเอ้ยทำไมมันเร็วที่สุดเท่านี้วะ โอ้ยอย่าตามมา อย่าตามมา เอ้ย ไปแล้ว ใช้หมดแม่งนั่นแหละ ไปไปไปเฮ้ย เฮ้ยเอ้ย อ้ากระโดดข้ามมาได้ เออ ฟันคอไม่ได้อีก โอ้โห โดนกินไปเหลือสองคนเลย เฮ้ย คลิกไม่ได้ฆ่ามันไม่ได้ โอ้ยเชี่ย เออ เออ อย่าเข้ามา เชี่ยแล้วไง เชี่ยแล้วอีกแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นน่ะ อีกไม่กี่ร้อยเมตรเอง อย่า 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 โอ้ ทำไม เออ ฮะ มันอยู่ตรงนี้จริงๆงั้นกูพุ่งไปเลยแล้วกัน โฮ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  เออ เอาดิ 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 <laughs> มา เอาดิ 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 งงเด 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 อ่าเชี่ย ทำอะไรฮะ Stop Stop <laughs> Stop เนี่ย เฮ้ย ไปเลย นี่เนี่ย <laughs> เฮ้ยเชี่ยโอ้ย เออ เออ ตอนนี้กูเหลือแค่สองตัวเนี่ย มึงมากันเยอะจังเฮ้ย ไอ้นั่นมันก็มาอีก ไอ้นี่มันก็ เอ๊ะ ไปแล้ว Yeah yes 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 ซึ่งไอ้ด่านนี้ผมก็เล่นเป็นแล้ว อ่ารอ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 ก่อนรอก่อนรอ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 กระสุนหมด กระสุนหมดแล้วกันกูก็กระทืบแม่ง รัวรัวเลย นี่เป็นไงแป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวเท่านั้น อือหือ บินเก่งนัก ตัวละครเกมนี้มันบิน <laughs> Easy <laughs> เป็นไงล่ะมึง เออ คุย โอ้มันกลับมา เออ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 หนีแล้ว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 อ้อได้ ไปเร็ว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 เออ เออเออ เออ เออ เฮ้ยอย่าโอ้ย <laughs> โอ้ เอออู้ เกือบ เออ <laughs> อู้ ไปแล้วโอ้ยไม่โดนเนี่ย <laughs> อีกแค่ดอกเดียวอีกแค่ลูกเดียวมือกำปั้นเดียวตาย ออกมาออกมามาแล้ว เคส อ่าฮะอันนี้ผมก็ชอบ ง่ายว่ะ <laughs> อืมเป็นยังไงล่ะมึง <laughs> เป็นไงล่ะมึง วิ่งไปแล้ว เมื่อไหร่มันจะมาวะ เตะแม่งเตะแม่งเตะแม่ง <laughs> เดช อะไรคือเดชอ๋อ โอ้ยเชี่ย พี่มันแรงแต่ พี่มันแรงแต่ไม่แดงนะน้อง พี่ โอ้ เย้ <laughs> Rescue เฮ้ยมึงไปไปอย่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่าพวกมึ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 งอย่า พวกมึงอย่าพวกมึงอย่า จะยุ่งกับใครมึงดูให้ดีก่อนไหม นี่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  ฮ่าฮ่า แป้ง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  แป้ง เฮ้ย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  นี่มึงเออเออพวกมึงเออ ตาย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 โอ้เราเราเฮ้ยวันไหนมึงจะหมดวะเนี่ย มึงมาเยอะเกิน เออนั่นแหละ สักทีอืมไอ้ด่านนี้กูจำได้เลย <laughs> งานหยาบงานหยาบของมึงแต่งานง่ายของกูเลยนะ งานดี งานดีมาก โอ้ สี่ร้อยกว่า point ฟันกู Throwing horse อ๋ออันนี้กูจำได้เหมือนเดิม นี่จะมีคนมาแล้วกูก็จะขว้างม้าใส่มัน อะไรอะไรเอาม้าไปดิ เอาม้าไปเออ <laughs> เอาม้าไปเอาม้าไป เอาเอาม้าไปเอาม้าไป เอามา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  เอามาพวกมึงไปเอามาพวกมึงไปนี่มียูนิคอร์นให้ด้วยนี่มีเพกาซัสยูนิคอร์นนี่ เอ้าแล้วทำไมอันนี้มันเป็นค้างวะเนี่ยเออ เมื่อกี้มันขึ้นว่ากดค้าง กดค้างคม <laughs> อ้าวฮะ นี่ meat I love meat คืออะไรอ๋อ เออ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  เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟอาหารเออเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟอาหาร อาหารเสิร์ฟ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 อาหาร <laughs> ทำไมไม่มีใครหยุดเราอะเออไม่มีใครห้ามอะ เฮ้ยดีแล้วจัง เฮ้ยเฮ้ยมีคนกำลังโดนเอ้ย คนกำลังจะโดนประหารเราต้องช่วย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  ช่วยเขานี่ไอ้นี่นี่นี่ไม่เป็นห่วงไม่ต้องเออ ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวกูมาช่วยแล้ว ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า สับคอ สับคอสับคอสับคอ นี่มึงความรู้สึกช้าขนาดนั้นเลยเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้า โอ้โหเขามี jetpack เผื่อไว้ให้ตรงนี้เผื่อแบบว่าเราสู้ไม่ได้เราก็คือมาเอาตรงนี้แต่กูไม่ต้องใช้เลยเหรอเนี่ยโอ้กูเก่งมากกูโคตรเก่งอ่ะทุกคน โคตรโคตรโคตร <sighs> เบสบอลคืออะไรวะอ๋อนี่เบสบอล เบสบอลโอ้โหขว้างเออ กูชอบเบสบอล กูชอบเบสบอล เบสบอล เบสบอล เออ ไปเลย เออ แม่ ฮ่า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  หายหมด หายหมด หายให้หมด หายกันไปให้หมด เออ หินในการทำลายนี่ เออ เอาไว้ นี่ เป็นยังไง เป็นไงพี่ เออ เบสบอล เออ มาเล่นเบสบอลกันเถอะ เล่นเบสบอลกัน มาเล่นเบสบอลกัน นี่ นี่ ปา ปา ปาหิน ปาหิน ไป ไป ไปพีทไป ไปไททันเกวียน ไป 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 ปาไป ปาไป นี่ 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 อ้าเอื้อ ง่า เย้ แม่คิดถึงยุคของ Attack on Titan ในตอนซีซั่นแรกๆว่ะ ไอตอนนั้นน่ะมันโคตรฮา แต่พอมา part สองซีซั่นสี่ปุ๊บนี่โอ้โห แม่งอย่าง dark อะ ซีซั่นสี่ part สองแม่งโคตร dark ผมบอกตามตรงนะ เออ เฮ้ย ผมลองเปลี่ยนให้เลือดเป็นดาวดีกว่า ดู เรียบร้อย ผมเมื่อกี้ไปเปลี่ยนมา อ่ะดูสิ ไป โอ้โห โอ้ โอ้โห ไม่มีเลือดแม่งก็เป็นอย่างนี้เลยเนี่ย หืม โอ้ยกระเด็น กระเด็นกระดอน โอ้ my god เฮ้ย เฮ้ย ไม่ โอ้ my god เออ เออ ปาไปนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่อ้าว ตายเมื่อไหร่พวกมึงจะหมดไปเนี่ย ตาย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  โอ้ตายกูตายกูตาย ตายตายกูตายกูตาย โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่านี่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  ตายกันหมดเลย โอ้โห โอ้โหพันกว่าคนไอ This is a perfect game. โอเค แม่ อย่างได้อะ